วันนี้นะครับก็ จะ พาท่านนำชมบารมี ของหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระในยุคสมัยเดียวกับท่านสมเด็จโตนะครับ แต่เป็นยุคปลายละ นะครับ ท่านเคยมาเล่าเรียนอยู่ที่พระนครนะครับ เมื่อบวชแล้วก็มาเล่าเรียนอยู่ที่พระนครนะครับ น่าจะเคยแวะเวียนไปหา ไปกราบ ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตบ้างแหละนะครับ นี่นะครับผมเอาวงนี้มานะครับ บารมีให้ชมบารมีกันนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ นะครับ เขาเรียกกันว่าพิมพ์ขี้ตานะครับ ผมก็ไม่ได้จำพิมพ์นะครับผมจำความเก่าและก็เนื้อหานะครับสาระนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ ความเก่าได้ที่นะครับ มาดูด้านหลังกันด้านตูดเนี่ยนะครับด้านท้าย นะครับนี่นะครับ เททองลงไปนะครับเททองเหลืองลงไปนะครับเมื่อเต็มแล้วนะครับ ก็แกะเบ้าออกนะครับแกะเบ้าออกรอจนเย็น นะครับ เย็นปุ๊บถึงมาตะไบเห็นไหมท่าน นี่รอจนเย็นมีรอยตะไบนะครับ โอ้โหองค์นี้นะครับพิมพ์อะไรอ่ะเนี่ยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์ใหญ่นะครับ ผมเอาองค์นี้มาเทียบนะครับใหญ่กว่าไหม ใหญ่กว่านะครับ เนี่ยนะครับ เอาองค์นี้มาเทียบ นะครับ องค์นี้ใหญ่กว่านะครับเก่ากว่า กันเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูชาจีวรนะครับ เอกลักษณ์ของท่านนะครับนี่ นะครับ ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับนะ พระที่หล่อด้วยมือทำมือเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นคราบนะครับ ความเก่าคราบเบ้าสนิมขึ้นนะครับ องค์นี้นะครับ สวยกว่าองค์ไหนๆที่เคยเจอมานะครับในวงการเนี้ยนะครับหน้าใหม่ของวงการนะครับ สวยมาก